สวัสดีค่ะ เป็นอีกหนึ่งนางเอกซุปตาร์ที่สวยและเก่งมากฝีมืออย่างเบลล่าราณี เราจะเห็นว่าเธอนั้นนอกจากหน้าตาดีแล้ว รูปร่างก็เป๊ะปังมากๆอีกด้วย ใส่ชุดอะไรก็ดูดี ดึงดูดสายตาผู้คนได้เป็นอย่างดี ล่าสุดวันนี้ สิบเก้า เมษายนนี้ เธอได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพขณะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ต่างจังหวัด ระบุแคปชั่นว่า ร้อนๆอย่างนี้เล่นน้ำด้วยกันไหม ซึ่งเธอก็ได้ใส่ชุดว่ายน้ำแบบน่ารักน่ารักไม่โป๊มาก ไม่ต้องบิกินี่ แต่บอกเลยค่ะว่าสวยและแซ่บ เผยให้เห็นหุ่นเป๊ะไม่แพ้สาวๆคนไหนเลย ท่ามกลางแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีทั้งบอกว่าน่ารักเท่าโลกเลย นี่มันหน้าร้อนหรือน่ารักคะเนี่ยพี่เบลชัวร์แล้ว ขอไปเล่นน้ำด้วยนะ หุยหวงได้ไหมครับ สวยค่ะพี่เบลล่า น่ารักมากใสๆไว้นี้เอาแค่นี้พอแล้วเลิฟสุดๆ สดใสน่ารัก พอดีพองาม เห็นแล้วสดชื่นแจ่มใสค่ะ